สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้ทาง FC ของเราได้ขอกันเข้ามาครับ กับ 10 อันดับตัวเบ็ดตกปลาสวายแข่ง ตัวเบ็ดที่นิยมใช้ตกปลาสวายแข่งนิยมใช้เป็นทรงชินุเบอร์ 4 ถึงเบอร์ 10 นะครับ ซึ่งการเลือกใช้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของปลาด้วยครับ โดยเราจะเรียงลำดับจากราคาน้อยสุดไปยังราคามากสุด แต่ก่อนไปรับชมรบกวนเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 ตัวเบ็ด KAMASEIKO ตัวเบ็ด KAMASEIKO ทรงชินุออกแบบมาเฉพาะสำหรับงานตกปลาสวายแข่ง โดดเด่นด้วยรูปทรงก้านสั้น โค้งรับปากปลาเกี่ยวติดง่าย ลดโอกาสหลุดระหว่างอัดปลา ผลิตจากเหล็กคุณภาพสูง แข็งแรงเหนียวไม่หักง่าย รองรับเกมแข่งขันได้เป็นอย่างดี ปลายแหลมคมเป็นพิเศษ แทงปากปลาสวายได้ทันที ไม่ต้องออกแรงเยอะ ก้านสั้นน้ำหนักเบา เหมาะกับการตกไว ชิงจังหวะ ผิวเคลือบสีดำด้าน ลดการสะท้อนแสง ปลาไม่ระแวง ราคาประมาณซองละ 5-7 บาทครับ อันดับที่ 9 ตัวเบ็ด PIONEER ตัวเบ็ด PIONEER ชินุออกแบบมาเพื่องานตกปลาสวายแข่งโดยเฉพาะ เน้นความบาง คม พริ้ว ตอบสนองไวทุกจังหวะการกินเหยื่อ เหมาะกับสนามที่ต้องการชิงความเร็ว ความแม่นยำ ตัวเบ็ดผลิตจากวัสดุเหล็ก high carbon steel แข็งแรงแต่ยืดหยุ่น ไม่กรอบ ไม่หักง่าย มีความบาง คมพริ้ว แทงปากปลาสวายได้อย่างทันที แม้กัดเบา ปลายเบ็ดคมเป็นพิเศษ เพิ่มอัตราการติดปลาได้ง่าย ผิวสีดำ ลดการสะท้อนแสง ปลาไม่ระแวง ผลิตจากประเทศเกาหลี Made in Korea มาตรฐานงานแข่ง ราคาประมาณซองละ 25 บาทครับ อันดับที่ 8 ตัวเบ็ด WEEBASS ตัวเบ็ด WEEBASS ชินุถูกออกแบบมาเพื่องานตกปลาสวายแข่งโดยเฉพาะ เน้นความคม แข็งแรง และรูปทรงที่รับกับปากปลาได้อย่างพอดี ช่วยเพิ่มอัตราการติดปลา และยังช่วยลดการหลุดของปลาในจังหวะที่ต้องการอัดหนักๆ ตัวเบ็ดรูปทรงชินุโค้งสวย ก้านยาวกำลังดี ตูดเบ็ดเข้าเงื่อนได้ง่าย ก้านบาง มีความแข็งแรงสูง รับแรงกระชากของปลาสวายได้อย่างสบาย ปลายแหลมคมเป็นพิเศษ จิกปลาได้อย่างทันที แม้กัดเบาในสนามแข่ง ตัวเบ็ดผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง ผิวรมดำ ลดการสะท้อนแสง ช่วยให้ปลากินเหยื่อได้อย่างมั่นใจ ราคาประมาณซองละ 28 บาทครับ อันดับที่ 7 ตัวเบ็ด SUMO ตัวเบ็ด SUMO ชินุออกแบบมาเพื่องานตกปลาสวายแข่งโดยเฉพาะ เน้นความคม ความแข็งแรง และความคุ้มค่า ใช้งานจริงได้สนามแข่งได้เป็นอย่างดี เหมาะทั้งนักตกปลาทั่วไป และสายแข่งที่ต้องการของพร้อมใช้จำนวนเยอะ ตัวเบ็ดออกแบบมาในรูปทรงชินุ โค้งรับปากปลา ดูดติดเบ็ดได้ง่าย ลดโอกาสหลุดก้านบาง คม พลิ้ว ปลาสวายดูดติดไว แม้กัดเบา ปลายเบ็ดคมจัดแทงปากปลาได้อย่างทันทีไม่ต้องออกแรงมาก ผลิตจากวัสดุเหล็กคุณภาพดี แข็งแรงเหนียว รับแรงอัดได้ดี ผิวรมดำ ลดการสะท้อนแสง ช่วยให้ปลากินเหยื่อได้อย่างมั่นใจ ราคาประมาณซองละ 35 บาทครับ อันดับที่ 6 ตัวเบ็ดชิมาโน่ ตัวเบ็ดชิมาโน่ทรงชินุรุ่นยอดนิยมจากญี่ปุ่น ออกแบบมาเพื่องานตกปลาสวายแข่งและปลาที่กินเหยื่อเร็ว เน้นความคม ความแข็งแรง และรูปทรงที่เกี่ยวปากปลาได้อย่างมั่นใจในทุกจังหวะ รูปทรงชินุแท้จากชิมาโน่โค้งรับปากปลา ปลาดูดติดเบ็ดง่าย ผลิตจากเหล็กคุณภาพสูง แข็งแรง เหนียวไม่งอไม่หักง่าย ปลายเบ็ดคมจัด แทงปากปลาสวายได้อย่างทันทีแม้กัดเบา เหมาะกับงานแข่งขันที่ต้องการความรีบและแรง ราคาประมาณซองละ 39 บาทครับ อันดับที่ 5 ตัวเบ็ด MUSTAD ตัวเบ็ด MUSTAD ชินุแบรนด์ระดับโลกจากนอร์เวย์ที่นักตกปลามืออาชีพไว้ใจ ออกแบบมาเพื่อใช้งานได้อย่างหลากหลาย แต่โดดเด่นมากกับงานตกปลาสวายแข่งที่ต้องการความคม ความทนทาน และการเกี่ยวติดปากปลาได้อย่างมั่นใจ ออกแบบมาในรูปทรงชินุโค้งรับปากปลา ดูดเบ็ดติดง่าย ลดการหลุดผลิตด้วยเทคโนโลยี Ultra Point ทำให้เบ็ดมีความคมทนยาว และตัวเบ็ดใช้เหล็กคุณภาพสูง แข็งแรง เหนียว รับแรงกระชากจากปลาสวายได้เป็นอย่างดี เคลือบผิวด้วย Black Nickel ทนสนิมและลดแสงสะท้อน ราคาประมาณซองละ 45 บาทครับ อันดับที่ 4 ตัวเบ็ด RYOBI ตัวเบ็ด RYOBI ชินุผลิตในประเทศญี่ปุ่น Made in Japan มาตรฐานสูง งานละเอียดทุกตัว ออกแบบมาในแนวบางคมพลิ้ว เหมาะกับการตกปลาสวายแข่งที่ต้องการความไว ความแม่นยำ และการเกี่ยวติดในจังหวะสั้นๆ มาในรูปทรงชินุโค้งรับปากปลา ดูดเบ็ดติดง่าย ลดการหลุดก้านบาง คมจัดปลาสวายดูดติดไว แม้กัดเบา ผลิตจากเหล็กคุณภาพญี่ปุ่น แข็งแรง เหนียวไม่กรอบไม่หักง่าย ผิวรมดำ ลดการสะท้อนแสง ปลาไม่ระแวง เหมาะสำหรับตกปลาสวายแข่ง เกมเน้นความไว ชิงจังหวะ ราคาประมาณซองละ 45 บาทครับ อันดับที่ 3 ตัวเบ็ดซากิ ตัวเบ็ดซากิชินุริง ผลิตจาก High Carbon Steel ออกแบบมาเพื่องานตกปลาสวายแข่งโดยเฉพาะ จุดเด่นคือความคม ความแข็งแรง และห่วงเบ็ดริงที่ช่วยให้ผูกสายได้ไว เปลี่ยนสายได้อย่างสะดวก เหมาะกับงานสนามแข่งที่ต้องการความรวดเร็ว ออกแบบมาในรูปทรงชินุโค้งรับปากปลา ดูดติดง่าย ตัวเบ็ดผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง แข็งเหนียว ทนแรงอัดจากปลาสวายได้เป็นอย่างดี ปลายคมจัดจิกปากปลาได้ทันทีแม้กัดเบา ผิวเคลือบสีดำ ลดการสะท้อนแสง ปลาไม่ระแวง ราคาประมาณ 59 บาทครับ อันดับที่ 2 ตัวเบ็ดกามากัตสึ ตัวเบ็ดกามากัตสึชินุรุ่นยอดนิยมของสายแข่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความคมระดับโลก และความแข็งแรงที่นักตกปลาสวายมืออาชีพไว้วางใจ จึงมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในสนามแข่งจริง ออกแบบมาในรูปทรงชินุแท้โค้งสวยรับปากปลาได้ดี ดูดเบ็ดติดง่าย ปลายตัวเบ็ดคมแข็งเป็นพิเศษ จิกติดปากปลาทันทีแม้ปลากินเหยื่อเบา ผลิตจากเหล็กคุณภาพสูงจากกามากัตสึแข็งเหนียวไม่งอ น้ำหนักเบ็ด balance ดี ปลาสู้หนักตัวเบ็ดก็ยังเกาะปากแน่น ราคาประมาณซองละ 65 บาทครับ อันดับที่ 1 ตัวเบ็ด YUHOO ตัวเบ็ด YUHOO ชินุออกแบบมาเพื่อสำหรับงานตกปลาสวายแข่งโดยเฉพาะ เน้นความคม ความแข็งแรง และการดูดติดปากปลาได้อย่างรวดเร็ว เหมาะทั้งสนามแข่งและบ่อซ้อม ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ มาในรูปทรงชินุที่โค้งรับปากปลาง่าย ดูดติดง่าย ติดไว ลดการหลุดตัวเบ็ดปลายหน้าบิดคมจัดจิกปากปลาสวายได้ดีแม้กินเบา ตัวเบ็ดตูดแบนเพิ่มความแข็งแรง รับแรงดึงได้ดี ปลาสู้หนักก็ไม่งอ ผลิตจากเหล็กคุณภาพสูง แข็งเหนียว ใช้งานได้ทน ผลิตตามมาตรฐาน Hook Made in Japan ราคาประมาณซองละ 85 บาทครับ และทั้งหมดนี้คือ 10 อันดับตัวเบ็ดตกปลาสวายแข่งยอดนิยม ที่นักตกปลาสวายแข่งเมืองไทยนิยมใช้กัน หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจแอดได้แปะลิงก์สินค้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม และก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ